คลิปนี้ช่างซ่อมผ้านะคะ จะมาทำขอบโค้งใน ในแบบของช่างซ่อมผ้านะคะ จากที่เราไปฝึกงานแล้วก็ ไปเรียนมานะคะ เพราะว่าที่ร้านนี้เนี่ยเขาจะทำในแนวของกึ่งเทเลอร์ แล้วขอบของเขาแบบนี้นะคะ เวลาเขาทำให้ลูกค้าไปเนี่ย ลูกค้าจะแบบใส่ยันลูกบวชเนี่ย ขอบก็จะไม่มีพับมีหักมีงออะไรเลยนะคะมันจะเป็นอะไรที่ดีมากนะคะ ก็เลยอยากจะเอามาให้ช่างรุ่นใหม่ดูนะคะ บางท่านอาจจะทำเป็นนะคะ แต่บางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น คนที่ทำงานที่เขาเก่งน่ะ เขาก็อาจจะเคยทำแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาแนะนำให้เรารู้เนาะว่าทำแบบไหนหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ถ้าหากเราเป็นงานตัดหรืออะไรเงี้ย ถ้าเราทำได้มันก็จะสวยนะคะ วิธีการนะคะ เขาก็จะมีไม้แบบเนี้ย อันเนี้ยเราไปก๊อปของเขามานะคะ ก็ไปจ้างช่างทำนะหลายร้อยอยู่นะคะ เนี่ย เป็นขอบโค้งมันจะโค้งโค้งไว้เลยนะคะ พี่พี่ที่เขาสอนเราเนี่ย เขาจะมีเขาคิดของเขาเองนะคะ แล้วเขาก็ทำของเขาไปเลยนะคะ กับไม้โค้งแขนที่ที่เราเคยโค้งให้ดูนะคะ แต่ของเรามันหักแล้วเหลือนิดเดียว เขาก็จะเวลาไปฝึกงานที่ร้านเขาเนี่ย เขาจะให้เพื่อนเนี่ยตัดนะคะ ตัดขอบแล้วเรามาตัดต่อเนี่ย เพื่อนคนต่อไปจะต้องตัดขอบในเส้นเดียวกันนะคะ แบบห้ามผิดเลยขอบเขาเนี่ย ถ้าผิดนะเขามองตาขวางเลยนะคะ เขาดุมากนะคะ เป็นช่างผู้ชายที่ดุมาก แบบเวลาไปฝึกงานเนี่ยไม่ไม่พูดกันเลยอะ นั่งเงียบกิ๊บ เขาจะใช้สายตามองนะคะ พอเราได้หนึ่งเส้นแล้วนะคะ เราก็ความใหญ่ของขอบเราเท่าไหร่สมมตินิ้วหนึ่งเราก็วัดจากริมเนี้ยมานะคะหนึ่งนิ้ว อ่าแต่ส่วนมากเราขอบโค้งเราจะใช้สามเซนนะคะ เราก็ขีดลงมาสามเซนนะคะ เพราะว่าถ้านิ้วหนึ่งมันเล็กไป ถ้าสามเซนครึ่งมันก็ใหญ่ไปนะคะ บางคนไม่ชอบ แล้วเราก็จะขีดนะคะ ขีดกึ่งกลางของของผ้าขอบเนี่ยไว้นะคะ ตั้งตั้งฉากไว้เลย พี่คนที่สอนงานให้เนี่ยเขาเก่งมากเลยนะ เขาตอนนั้นปีสามแปดที่เราไปฝึกงานเขารับตัดอยู่ที่สามพันห้าชุดหนึ่งเนาะ ถึงถึงห้าพันอะชุดหนึ่ง อ่าแล้วเราก็ใช้โค้งนะคะ ส่วนที่โค้งนะคะ ขีดขีดตรงรอยที่เราติ๊กไว้นะคะ ไอ้ส่วนที่มันยาวไม่พอเราก็ต่อขึ้นไปนะคะ ไม้โค้งตัวนี้เราจะไม่ได้ทำขายหรือว่าทำให้ใครนะคะ แต่ถ้า อ่า มีคนอยากได้เราก็จะก๊อปไปให้เป็นใส่กระดาษแข็งแล้วก็เอาไปทำเองนะคะ เราจะไม่ได้ให้เป็นแบบว่าเป็นจิกขลักษณะนะคะ เพราะว่ากลัวเอาไปแล้ว ไม่รู้วิธีใช้นะคะ ก็จะใช้ไม่ได้ก็จะไปวางไว้เฉย มีไม้โค้งแล้วมันจะไปเย็บแบบขอบธรรมดาไม่ได้นะคะ ฉันมั่นใจว่าฉันเคยเย็บขอบโค้งได้เนี่ย มันจะไม่เหมือนกัน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ วัดลงมาอีกประมาณหนึ่งเซนนะคะ ประมาณหนึ่งเซนจากเส้น เราก็ขีดไว้เลยนะคะ เส้นนี้เส้นที่เราขีดไว้อันที่สองเนี่ย คนต่อไปจะต้องตัดต่อเราได้โดยไม่เสียผ้าขอบนะคะ ตอนที่อยู่ที่ร้านเนี่ยเขาจะให้เราแบบเล็งอย่างดีเลยนะ จะมาตัดแบบ คดๆงอๆไม่ได้นะคะ โดนด่า เสร็จแล้วเราก็จะตัดนะคะ ตัดตรงเส้นที่เราเผื่อออกมาหนึ่งเส้น ตอนนี้อ่าพี่คนที่ฝึกเราน่ะเขาเขาย้าย ไปทำร้าน แต่ไม่รู้ยังทำอยู่เปล่านะ เพราะเขาก็อายุเยอะแล้วนะคะ อยู่แถวเชียงใหม่นะคะ ยังเสียดายความรู้เขา ถ้าหากว่าเขาสอนคนเนี่ย คนจะมี ความเก่งเยอะมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะสอนหรือเปล่านะคะ ตอนที่เราไปฝึกงานกับเขา เขาก็สอน เขาก็เปิดสอนนะคะ เราก็ จะเรียนกับเขานั่นแหละ ทีนี้เขาก็สอนกระโปรงมาหนึ่งตัว พอเราได้กระโปรงแล้วเขาก็จะสอนเสื้อ เขาก็บอกว่า คิดค่าเรียนสองหมื่นเจ็ด สมัยปีสองห้าสามแปด สองหมื่นเจ็ด เราไม่มีเงินจ่ายหรอก เราก็เลยไม่ได้เรียนนะคะ สรุปก็คือได้กระโปรงมาตัวเดียว พอเสร็จแล้วนะคะ เอวลูกค้าเท่าไหร่เราจะวัดจากเส้น ที่เราขีดไว้กึ่งกลางนะคะ วัดด้านบนนะคะ ด้านบนคือเอวจริงของลูกค้า ส่วนด้านล่างคือจะไปต่อกับตัวกระโปรง มันจะเป็นความกว้าง เอ่อ มันจะเป็นความกว้างนะคะ ตัวกระโปรงถ้าขอบโค้งตัวนี้ รอบเอวจะต้องใหญ่ใหญ่กว่าเอวจริงนะคะ สมมุติเอวยี่สิบเก้าอ่ะ ก็ต้องสร้าง อ่า เกือบสามสิบนะคะ เพราะว่าส่วนล่างเนี่ยมันจะกว้าง ลักษณะของคนนะคะ เอวคนเนี่ยข้างบนมันจะจะเล็กอย่างนี้นะคะ แล้วก็ช้อนออกคือข้างล่างกว้างแบบนี้นะคะ ลักษณะแล้วอันนี้เขาก็แบบขอบข้างบนเนี่ยเขาจะพอดีส่วนข้างล่างเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบ อ่า ตามเนี่ยความกว้างของของล่างคนอะพูดไม่ถูกนะคะ ทีนี้เราก็จะวัดจากเส้นนี้นะคะ ตามเอวลูกค้า เอวลูกค้ายี่สิบเก้านะคะ เราก็วัดจากเส้นนี้มา ยี่สิบเก้าก็เท่ากับสิบสี่ครึ่งนะคะ สิบสี่ครึ่งเราก็จะมาขีดไว้ ขีดไว้นะคะ แล้วก็วัดออกไปอีก สิบสี่ครึ่งอีกข้างหนึ่งนะคะ โค้งบนนะคะ โค้งบน พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตั้งฉากไม้บรรทัดนะคะ ขีดไว้ ด้านนี้ ด้านแรกนี้จะเป็นการเข้ายื่นของขอบนะคะ เราจะรู้ทันทีเลยนะ เนี่ย ด้านนี้คือเข้ายื่นขอบล่าง ส่วนด้านนี้ก็คือเป็นขอบบนนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากได้ อ่า อะไรนะ ขอบที่มันแหลมๆอะ ปลายแหลมๆอะนะ เราก็ขีดแบ่งครึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็ขีดมาเลย ขีดไว้เลยตอนนี้นะคะ ขีดแบบนี้เลย อยากได้แหลมเท่าไหร่ก็ ทำไว้เลยนะคะ ก็จะได้ขอบมาประมาณนี้นะคะ ที่เราบอกนะคะ ขอบบน ขอบบนโค้งเล็กๆข้างบนเนี่ย คือมันจะออฟกับตัวนะคะ ส่วนข้างล่างนี้มันก็จะเป็นแนวที่จะเข้ากับตัวกระโปรงนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดผ้ากันนะคะ ตัดผ้าเราจะตัด ใหญ่กว่า อันนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็พับผ้านะคะ หาผ้านะคะ เอาทางด้านผิดขึ้น แล้วเราก็เอาขอบของเรานะคะ วาง วางด้านไหนก็ได้นะคะ ให้มันประหยัดผ้านะคะ จะเอาโค้งออกไปทางนู้นก็ได้ ออกมาทางนี้ก็ได้ แล้วแต่ให้เราประหยัดผ้านะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะใช้ชอล์กนะคะ ขีดชน ชนเส้น ชนเส้นข้างบนนะคะ ติ๊กไว้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ส่วนข้างบน ส่วนข้างบนเราจะเผื่อเย็บประมาณหนึ่งเซน ประมาณหนึ่งเซน ก็จะได้แบบนี้นะคะ ส่วนข้างล่าง ข้างล่างเราก็เผื่อ เอ่อ นิดหน่อยนะคะ จาก จากรอยที่เราตัดขอบมานะคะ แต่จริงๆตอนอยู่ที่ร้านน่ะ เขาจะไม่ให้เผื่อเลยนะ เขาจะให้เท่าเคมีข้างล่างอ่ะ เพราะเราเผื่อมาแล้ว แบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้แล้วเราไปเย็บ ตอนที่เราจะเอามาเย็บนะคะ เพื่อนๆดูนะคะ เราจะเย็บจากด้านโค้งด้านในนะคะด้านด้านนอกไม่เย็บนะคะ อันนี้คือด้านถูกกับด้านถูกประกบกันนะคะ เราเอาด้านผิดขึ้นมาแบบนี้ ตรงตรงส่วนที่เราเราติ๊กช็อคไว้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราเอาผ้าขอบ เอาทางด้านที่เราขีดดินสอนะคะ คว่ำลง คว่ำลงหาผ้าแบบนี้นะคะ คว่ำลงแบบนี้ คว่ำลงแบบนี้นะคะ แล้วเราเดินนะคะ เดินไปบนนี้นะคะ เดินริม เดินริมขอบเล็กๆนะคะ วางให้ริมผ้าแก้วนะคะ ให้ให้ผ้าแก้วนะคะ ชนตรงเส้นที่เราติ๊ก ที่เราติ๊กช็อคไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วผ้าเนี่ยเราก็จะจับ เท่ากันนะคะเนี่ย แล้วเราก็เย็บเล็กๆ ริม ริมผ้าขอบนะคะ ให้ติดแบบนี้ ถามว่าเวลาขอบตรงส่วนที่โค้งเนี่ย เราจะเย็บไปได้หรอ ค่อยๆเย็บนะคะ ต้องค่อยๆเย็บ ตัวนี้ผ้ามันบางอะมันทำยากนะคะ เอาเอา เอาขอบด้านโค้งอย่างเงี้ย แล้วก็เอาผ้าด้านโค้งอย่างเงี้ยมามาวางเข้าหากันนะคะ ให้ส่วนที่โค้งให้ส่วนที่โค้งกับส่วนที่โค้งอ่ะ มันหันเข้าหากันเนี่ย เพื่อนๆอาจจะคิดว่า เออจะทำทำไมให้มันยุ่งยากเนาะ ขอบทั่วไปก็ก็ได้แล้วอะไรเงี้ย ก็อยากจะมาทำให้ดูว่าขอบอ่ะมันมีวิธีการทำหลายวิธีนะคะ ถ้าหากว่าชอบแบบไหนก็ให้เลือกทำ มันก็ใช้ได้กับกระโปรงกับผ้าถุงอะไรได้หมดทุกอย่างนะคะ ขอบกางเกงอะไรเงี้ยได้หมดเลย เนี่ยให้ส่วนที่โค้งนะคะ ให้ส่วนที่โค้งมันเข้าหากันอย่างนี้ เมื่อกี้ผ้า เมื่อกี้ผ้ามันโค้งแบบนี้ใช่ไหมคะ โค้งแบบนี้ เนี่ยขอบมันก็โค้งแบบเนี้ย คือให้มันเข้าหากันอย่างนี้นะคะ เนี่ย พอเสร็จแล้ว เราขีบนะคะ ขีบ ขีบขอบ ขีบชิ้นผ้านะคะ ขีบ ขีบชิ้นผ้าเนี่ย ขีบเป็นระยะระยะนะคะ การขีบคือใช้ปลายกรรไกรนะคะ อย่าใช้กลางกรรไกร เวลาเราขีบคอขีบอะไรอะ บางคนใช้กลางกรรไกรไปขีบแบบเนี้ย ถ้าเราพลาดไปแล้วมันจะขาดนะคะ ต้องใช้ปลายกรรไกรขีบเท่านั้นนะคะ พอขีบเสร็จแล้ว เราก็มาเย็บอีกเส้นหนึ่งนะคะ คู่กัน คู่กันกับเส้นเมื่อกี้นะคะ คู่กัน คราวนี้เราปล่อยได้ห่างได้ เย็บคู่กันแบบนี้นะคะ ส่วนข้างในเขาก็จะเป็นอย่างนี้ที่เราขีบเนาะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปรีด พอเสร็จแล้วเราจะเอามารีดนะคะ เนี่ย เวลาเราเอามารีดนะคะ เราก็เอาวางนะคะ วางให้มันเป็นโค้งธรรมชาติแบบนี้นะคะ เอาทางด้านผ้ากาวขึ้นนะคะ เราก็พับชิ้นนี้นะคะ ลงมา เอามาชน เอามาชนกับเคมีขอบนะคะ แล้วก็รีด ตอนรีดดึงผ้าให้ชนให้สุดๆเลยนะคะ ให้ดึงให้ชนขอบสุดๆเลย ขอบอกนะคะว่าใครทำได้สวยมากนะคะ ขอบอันนี้สวยมาก ลูกค้าใส่ไปยันลูกบวชก็ไม่มีช้ำไม่มีหักนะ เพราะว่า เอ่อขอบมันถูกเย็บล่างเย็บบนนะคะ มันไม่มีการพับ พอเสร็จแล้วนะคะ เรารีด เรารีดดันชนไปแล้วใช่ไหม เรียบไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ใช้แป้งเปียกนะคะ แตะที่ ผ้ากาว เออ ผ้าเคมี ส่วนมากนะคะ ถ้าจะทำขอบโค้ง เราตัดกระโปรงเสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะทำขอบก่อนเลยวางไว้เลยนะคะ พอเราเย็บตัวกระโปรงเสร็จปุ๊บก็เท่ากับ เหมือนกับว่าเราอะทำกระโปรงตัวนั้นอะเสร็จแล้ว เพราะว่ามันตรงขอบเนี่ยมันสำคัญกว่าส่วนอื่นนะคะ ส่วนอื่นมันก็เย็บธรรมดาเนาะกระโปรงอะ ตะเข็บข้างสองข้าง ใส่ซิปแค่นั้นอะ พอเสร็จแล้วเราก็จะ พับผ้าเนี่ยออกไปนะคะ เพื่อให้ติดกับ แป้งเปียกนะคะ เป็นทางเลือกนะคะ เป็นทางเลือก เป็นทางเลือกว่าให้เลือกเอาว่าอยากได้แบบไหน ขอบอะมันมีหลายวิธีนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำตามช่างซ่อมผ้าหมดทุกอย่างนะคะ เพียงแต่ว่าช่างซ่อมผ้าเคยทำแบบนี้ก็อยากจะ เอามาอ่าให้เพื่อนๆได้ได้เห็นกันนะคะ ได้เห็นกันว่า ทำแบบนี้แล้วมันมันสวยนะอะไรอย่างเงี้ย พอเรารีดเอ่อพอเรารีดเสร็จแล้วนะคะ เรายังไม่รีดพับด้านนั้นนะคะ เราเอาไปเย็บก่อนนะคะ อันนี้มันไม่ค่อยติดนะคะ แป้งเปียก เราเอาไปเย็บก่อน โดยเย็บกึ่งกลางผ้าขอบตรงนี้นะคะ เย็บกึ่งกลางเนี่ยให้ติดผ้าด้วยนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอามาเย็บนะคะ เย็บกึ่งกลางเนี่ย เนี่ยระหว่างเส้นดินสอกับริมผ้าที่เราเผื่อนะคะ เย็บกึ่งกลาง ไม่เย็บตรงเส้นนะคะ เย็บกึ่งกลาง ได้ห่างก็ได้ค่ะ ได้ห่างก็ได้ เย็บ วิธีการตอนที่เราเย็บขั้นตอนนี้นะคะ เราจะต้องเย็บเล็งให้ ให้ตีนผีเนี่ยอยู่ที่เส้นนะคะ และความใหญ่ออกไปที่ผ้าขอบที่เราเผื่อ ถ้าเราทำแบบว่าพิถีพิถันตั้งแต่แรกนะคะ ขอบเราเนี่ย ก็จะ ทำได้ง่ายมากนะคะ ตอนเข้าขอบเนี่ย เสร็จแล้วเราก็เจียนผ้าที่เกินมานะคะ ให้เท่ากับเคมี เคมีเนี่ยต้องตัดให้เท่ากันเป๊ะเลยนะ ถ้าหากว่าเราเผื่อ หนึ่งเซนก็ต้องหนึ่งเซนเป๊ะเลยนะ ห้ามเล็กๆใหญ่ๆนะคะ ห้ามตัดแบบฉันจะเอาเท่าไหร่ก็ได้อะไรเงี้ย เนี่ย เจียนให้เท่ากันแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปรีดนะคะ พอไปเย็บมาแล้วเราเอามารีดนะคะ เราก็วางนะคะ วางอ่าทางทางด้านนี้ขึ้นนะคะ แล้วก็พับชิ้นนี้ลงมานะคะ ตอนที่เรารีดพับอ่าครั้งนี้อ่าตอนนี้นะคะ อ่าขอบเนี่ยมันจะมีสูงต่ำเห็นไหมคะ จะมีสูงต่ำกว่ากันนิดนึง มันก็จะหลีกเลี่ยง เอ่อการที่จะทำให้ขอบเนี่ย ถ้าเป็นผ้าหนาเนี่ย ข้างบนมันจะไม่หนา มันจะบางนะคะ เนี่ย มันจะล้ำกว่ากันนิดนึงแบบนี้ เขาจะไม่เท่ากันนะคะ คนที่ เราไม่รู้ว่าคนที่รู้วิธีเนี้ย ในประเทศไทยเนี่ยมันมีกี่คนนะคะ แต่ที่รู้ๆแต่ที่รู้ๆก็มีประมาณ ถ้าหากว่าตอนนี้เขาไม่สอนคนอื่นต่อนะ ตอนที่เราฝึกงานแล้วก็ทำกันเนี่ย ที่รู้ๆก็มีประมาณสิบกว่าคนนะคะ ที่ที่วิธีการทำแบบนี้นะ แต่ถ้าหากว่าตอนนี้เขาเอาไป เอาไปสอนคนอื่นต่อหรือว่าเปิดโรงเรียนสอนเนี่ยก็จะรู้กันเยอะ แต่ถ้า ถ้าไม่ได้สอนเลยมันจะทำเป็นแค่สิบกว่าคนเท่านั้นนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เรารีดได้แล้วใช่ไหม เราก็จะพับนะคะ พับอันเนี้ยเข้าไปนะคะ พับให้ชนเส้นด้ายที่เราเย็บเมื่อกี้นะคะ นี่อย่างนี้นะ พับอย่างนี้นะคะ ตอนเรารีดเราก็เอามือเราเนี่ยนะคะ จับ จับเนี่ย จับ นิ้วเนี่ย จับนะคะ จับพับ แม่มันมองไม่เห็นเนาะ แบบนี้นะคะ เนี่ย เอามือเราเนี่ยพับนะคะ พับเนี่ย พับแล้วก็เนี่ยพับนะคะ แล้วก็รีดนะคะ พับแล้วก็รีดตามนะคะ เนี่ย พับไปก่อนหนึ่งครั้งให้มันอยู่ก่อนนะคะ แล้วเราค่อยมาแต่งอีกครั้งหนึ่ง ตอนที่เราฝึกงานน่ะมันมีแค่สามคนนะคะ แล้วคนที่ไปฝึก แล้วส่วนคนที่สอนที่เขาเก่งอยู่แล้วอ่ะก็มีอยู่คนหนึ่งนะคะ แล้วก็พี่เขาก็เปิดสอนตอนนั้นน่ะ เปิดสอนการตัดเย็บเนี่ย ให้กับพี่คนหนึ่งซึ่งแกไปเปิดร้านนะคะ เอ่อ ช่างของเขาก็จะทำแนวนี้หมด ก็เราถึงบอกว่าถ้า ถ้าเขาไม่ไปสอนต่อนะคะ ก็จะมีประมาณสิบกว่าคนที่ ที่ทำเป็น ถ้าหากว่าเย็บงานกับเขาเนี่ยจะต้องทำวิธีนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ รีดไล่ให้มันอยู่นะคะ รีดไล่ให้มันอยู่ อาจจะเอาแป้งเปียกติดก็ได้ ติดเฉพาะชิ้นผ้านะ เฉพาะชิ้นผ้าที่เราพับเข้าไปเนี่ย แต่อย่าไป ไปติดไอ้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะต้องเปิดแล้วเข้ากับตัวกระโปรง เนี่ย พอไปรีดมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีการล้ำกันประมาณนี้นะคะ ไอ้ตัวนี้คืออยู่ด้านในของกระโปรงนะคะ เวลาเราเข้าขอบแล้วเนาะ และเวลาเราจะเข้าขอบนะคะ เราก็จะใช้เส้นตรงนี้เย็บนะคะ กับตัวกระโปรง ที่เขาบอกว่าทำไมขอบอ่ะ มันไม่หักไม่งอ เวลาลูกค้าใส่นั่งพับไปพับมาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาไม่ไม่ไม่พับงอ เพราะว่ามันจะถูกเย็บอยู่ที่ด้านบนนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็มาเย็บกับตัวกระโปรงหนึ่งครั้งนะคะ ใส่ไปจนยันลูกบวชอ่ะ ก็ยังไม่ไม่หักไม่งอที่บอกนะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ววิธีการทำขอบนะคะ เนี่ยเราก็จะแต่งนะคะ จะแต่งหัวขอบเนี่ยให้เท่ากับเคมีที่เราตัดเลย แบบนี้ไว้เลยนะคะ ถ้าตัดหัวแหลมนะคะ ถ้าเป็นตรงๆก็ตรงๆนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็จะยื่นไว้นะคะ ยื่นไว้ก่อน เนี่ยข้างหนึ่ง แล้วเราก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่า ข้างไหนที่เราจะต้องยื่นขอบนะคะ เวลาเราเข้ากับตัวกระโปรง เนี่ยมันจะง่าย เราก็เอาเส้นตรงนี้ยื่น เอ่อ เข้ากับตัวกระโปรงตรงซิป ตรงนี้ก็ยื่นออกไปนะคะ มันจะง่ายมากเลยนะ ถ้ารู้วิธีทำนะคะ ขนาดแค่ทำขอบก็ตั้งยี่สิบนาทีแล้วนะ ก็มีเท่านี้แหละจ้า ขอบโค้งของช่างซ่อมผ้านะคะ ไปแล้วจ้า